โปรแกรมสร้างหรือออกแบบ pattern สำหรับ garment และร้านตัดเสื้อทั่วๆไป เราสอนโปรแกรมสร้าง pattern grading วาง mark ถึงที่โรงงานหรือสถานที่ของท่านฟรี ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า เก้า ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ส่วนรายละเอียดวิธีการสร้างโปรแกรมสร้าง pattern ด้วยคอมพิวเตอร์เนี่ยใช้งานง่ายเมนูเป็นภาษาไทย คุณไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานความรู้ด้านคอมพิวเตอร์ เราก็สอนตั้งแต่เบื้องต้น หรือคุณไม่มีความรู้ด้าน pattern เราก็สอนตั้งแต่พื้นฐานจากง่ายไปหายาก โปรแกรมการสร้าง pattern ใช้งานง่าย มีการแก้ไขสัดส่วนสร้างจากตารางสูตรที่โปรแกรมมีให้ หรือสร้างจาก pattern ต้นแบบ สร้างจากเครื่องมือสร้างเส้นอัจฉริยะ การสร้าง pattern จากเครื่องมือเพื่อให้ตรงตามความต้องการของช่าง pattern ที่มีความต้องการหลากหลายวิธีในการสร้าง pattern ตามความถนัดของแต่ละท่าน มีรูปแบบการสร้างเส้นโค้งอัจฉริยะหลากหลายแบบให้ท่านเลือกใช้ เพียงแค่กำหนดจุดสามจุดเท่านั้น โปรแกรมจะสร้างเส้นโค้งให้อัตโนมัติ และคุณสามารถที่จะปรับแต่งแก้ไขได้อย่างอิสระอีกด้วย มีเครื่องมือสร้างเส้นตะเข็บ มุมของ pattern รูปแบบต่างๆ ลูกไม้ จีบ เกล็ด และกำหนดการยืดหดของผ้าแต่ละชนิด มีเครื่องมือการวัดสเปคหลายแบบ และโปรแกรมจะทำการเก็บข้อมูลลงตารางสเปค เพื่อให้ท่านใช้ในการอ้างอิงต่อไป มีเครื่องมือในการเปรียบเทียบระหว่าง pattern สองชิ้น เพื่อปรับแก้ไขได้อย่างอิสระ มีมาตรฐานในการต่อพ่วงกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการนำเข้า pattern และเครื่อง plotter สามารถใช้เครื่องตัดสติกเกอร์ได้ทุกยี่ห้อ ใช้เหมือนเครื่องปรินเตอร์ธรรมดาก็คือเสียบปุ๊บทำจากโปรแกรมแล้วก็ส่งออกเครื่องตัดสติกเกอร์ มันก็จะวาดตามแบบที่ท่านทำในโปรแกรม หรือวาง mark อัตโนมัติในโปรแกรมเสร็จแล้วก็ส่งออกที่เครื่องตัดสติกเกอร์ มันก็จะวาดให้ท่านตามแบบที่ท่านต้องการ มีเครื่องมือในการเกรดไซส์อัตโนมัติ สะดวกในการย่อขยายไซส์ เช่นการย่อขยายไซส์แบบอัตโนมัติ การย่อขยายไซส์ตามไซส์สเปค การย่อขยายไซส์แบบสัดส่วนเท่ากัน การย่อขยายไซส์แบบสัดส่วนไม่เท่ากัน การคัดลอกค่าเกรด และการย่อขยายไซส์โดยตรงหลังจากการนำ pattern เข้าระบบผ่านเครื่องดิจิทัล ส่วนโปรแกรมวาง mark อัตโนมัติ ลดขั้นตอนการทำงานที่ยุ่งยากให้ง่ายขึ้น โดยโปรแกรมจะวางชิ้นงานทุกชิ้นที่เกรดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเข้าไปสู่โปรแกรมในพื้นที่ว่างที่เหลือให้แบบอัตโนมัติทำให้ประหยัดเวลาอย่างมาก สามารถกำหนดลำดับในในการก่อนหลังในการตัดงานได้เพื่อใช้สำหรับการส่งไปยังเครื่องตัดอัตโนมัติ สนใจเรียนฟรีติดต่อได้ ศูนย์ แปด ห้ สาม ห้า เก้า ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอนให้ท่านฟรีถึงที่